เหยื่อจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่อายุน้อยที่สุด ทุกครั้งที่มารดาตั้งครรภ์แล้วดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์เหล่านี้จะไหลผ่านทางรกและสายสะดือไปทำอันตรายสมอง หัวใจ ไต และอวัยวะต่างๆของทารกในครรภ์ด้วย เนื่องจากการขับแอลกอฮอล์ของทารกเป็นไปได้ช้า จึงทำให้ระดับแอลกอฮอล์ในเลือดของทารกจะมีค่าสูงกว่าผู้เป็นมารดา โดยอันตรายและความรุนแรงขึ้นอยู่กับปริมาณแอลกอฮอล์ที่ดื่ม และช่วงระยะเวลาของการตั้งครรภ์ และโดยเฉพาะหากดื่มในช่วง 3 เดือนแรกของการตั้งครรภ์ ซึ่งถือว่าเป็นช่วงที่อันตรายร้ายแรงที่สุด เพราะเป็นช่วงการสร้างเซลล์ประสาท สมอง รวมไปถึงการสร้างอวัยวะต่างๆของทารก ที่สำคัญยังไม่มีข้อแนะนำใดๆสำหรับปริมาณแอลกอฮอล์ที่ดื่มแล้วปลอดภัย หรือดื่มในช่วงเวลาขณะที่ตั้งครรภ์แล้วปลอดภัย คำแนะนำเดียวก็คือ หากตั้งครรภ์หรือมีโอกาสที่จะตั้งครรภ์แล้ว ควรงดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยเด็ดขาด ด้วยความปรารถนาดีจากเครือข่ายองค์กรงดเหล้าจังหวัดสงขลา